สวัสดีครับพบกับกลิฟคอนเฟิร์มนะครับวันนี้เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าเราจะมาคอนเฟิร์มดวงชะตากันนะครับว่าราศีใดที่จะมีโอกาสถูกรเตอรี่มีโอกาสมีโชคและโชคนะ่ได้เลขอะไรบ้างแต่เลขที่ผมให้นั้นเกิดจากการคำนวณนะฮะก็สามารถใช้ได้ทั้ง12ราศีเลยนะครับแต่ที่บอกนะฮะก็ไม่ได้รับประกันผลนะครับแต่ว่าที่ผ่านมา10งวดก็เข้าอยู่ประมาณ7งวดนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะว่าคือการพนันเนี่ยผมไม่ได้สนับสนุนนะฮะก็เล่นพอ,อป่าของพอแล้ว ก่อนที่จะรู้เรื่องดวงชะตานะครับว่าใครจะมีโชคกดปุ่ม Sub s c r i b e ผมนิดหนึ่งนะฮะกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับฝากกดติดตามเ็นพดก่อนนะครับหรือว่าถ้าท่านใดจะเมตตาผมนะครับช่วยกดดาวมอบดาวให้กับผมหน่อยนะฮะตรงนี้จะกราบขอพระคุณมากนะครับท่านใดที่มอบดาวให้กับผมในแฟนเพจเ c e b o o k นะครับผมจะตอบคําถามดวงชะตาของท่านใต้คําตอบเลยนะครับเพียงท่านพิมพ์ชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็เรื่องที่อยากจะทราบนะขอที่ทุกใจจริงๆหนึ่งเรื่องนะฮะอธิบายมาให้ละเอียดหน่อยก็ดี ผมจะตอบใต้คอมเมนต์ให้กับท่านอย่างแน่นอนครับเอาล่ะครับเรามาเข้าสู่6ราศีที่จะมีเกณฑ์มีโชคนะฮะในช่วงเดือนกรกฎาคมเราจะมาคอนเฟิร์มกันนะครับผมอธิบายให้ท่านฟังก่อนนะครับราศีที่จะมีเก์เนี่ยนะครับก็จะมาจากดาวต่างๆซึ่งอยู่ตำแหน่งที่ดีครับตำแหน่งมาตรฐานดวงดีนะครับทั้งทับทั้งเล็งตีโกนถึงนะครับหรืออาจจะโยกถึงนะฮะเป็นลักษณะนั้นตามหลักโหราศาสตร์ครับเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่าว่า6ราศีที่มีเกณฑ์จะมี โชคจากการเสี่ยงโชคในเดือนก,กรกฎาคมนะครับมีราสีไหนบ้างครับราศีแรกเลยนะครับคือราศีพึกศกับราศีพึกศกเนี่ยนะครับมีดาวศุกร เเป็นกรดาวสุกนั้นเป็นดาวของกิเลสสมบัติเป็นดาวของเงินของทองและอยู่กระดุมพระของลัคนาโรคด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าคนราศีพฤษภนั้นจะมีเกณฑ์ถูกรางวลัลจะมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบเพราะ,ะนั้นราศีพฤษภนั้นจึงเป็นหนึ่งราศีที่มีโอกาสชัดเจนมากๆครับราศีต่อมาเลยฮะคือราศีกรกฎครับราศีกรกฎนั้นนะฮะก็ยังมีโอกาสจากดาวพรเนินเกษตรส่งผลถึงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะมี อกาชัดเจนมากๆนะครับที่จะมีโชคมีลาบได้นะฮรราศีที่3ครับนี่ก็ราศีตุลครับต้องบอกราศีตุลนะฮะจะได้ตําแหน่งของจันทร์แล้วก็ของดาวพรหัสอยู่ในตําแหน่งยกหน้าในช่วงกลางเดือนนะฮะก็จะทําให้ท่านมีโชคราศีตุลชัดเจนมากๆครับต่อมาเลยราศีพิจิกครับราศีพิจิกนั้นนะครับจะมีดาวศุกร์ได้ตําแหน่งดีดาวศุกร์เป็นดาวของการเงินสมบัติเงินสดแคชโฟร์เรียกได้ว่าเล็งในตําแหน่ง180องศาประทะดวงเต็มๆเพราะฉะนั้นดวงชะตา ก็จะโชคดีในเรื่องของการเงินการทองครับต่อมาเลยราศีธนูฮะราศีธนูนั้นนะฮะโดยเฉพาะช่วงกลางเดือนเนี่ยนะฮะจะมีดาวพระัสโครจรย้ายเข้ามาทับนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆทีเดียวมีเกณฑ์ที่จะมีโชคโดยเฉพาะโชคจากผู้ใหญ่นะครับอันนี้เด่นการเสรี่ยงโชคก็มีรุนครับต่อมาเลยนะราศีสุดท้ายฮะที่จะมีเกณฑ์มีโชคในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ได้กกบราศีมีนครับราศีมีนนนะมีอังคารเกต์ร่วมกันทับลัคนาเลยเพราะฉะนั้นต้องบอกนะฮะว่าตามดวงชะตานี่ชัดเจนว่ามีเกณฑ์ จะมีโชคมีเกณ์จะได้โชคได้ลาบเด็กเดียวว่าชัดเจนคอนเฟิร์มทีเดียวเลยนะครับตรงนี้นะฮะ6ราศีไปแล้วเรียบร้อยฮะอันนี้สิ่งที่ท่านอยากรู้ในเดือนกรกฎาคมนะครับท่านจะเสียงเลขอะไรได้บ้างผมบอกก่อนนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะมีดาวใหญ่ย้ายด้วยกันอยู่2ดวงด้วยกันนะครับจะมีดาวพระหัสและดาวเสาครับแต่ต้องบอกท่านก่อนนะครับจริงๆแล้วอิทธิพลของดาวพระหัสกับดาวเสาเนี่ยนะครับส่งผลในช่วงกรกฎาคมชัดเจนมากเพราะฉะนั้นนะดาวพระหัตเป็นเลข5ดาวเสา เป็นเลข7 5กับ7เนี่ยชัดเจนจริงๆแล้วจะมีดาวที่มีอิทธิพลหลักๆอยู่อีก2ดวงด้วยกันครับได้แก่ดาวอาทิตย์และดาวพุธดาวาที่ระดาวพุธเนี่ยจะเป็น1 4เพราะฉะนั้นนะฮะเลขที่ท่านต้องสลับกลับไปกลับมาเลยนะ1 4 5 7ในเดือนกรกฎาคมนะครับลองตามดูครับ1 4 5 7 จะมีเกณฑ์นำโชคให้ท่านสลับอย่างไรล่ะสลับนี้ครับ14ได้15ได้17ได้45 41 47 75 74 71อย่างนี้สลับกลับไปมาแบบนี้จะมีเกมมีโชคครับพร้อมกันนั้นครับยังมีดาวจับคู่ที่ปรากฏเด่นชัดด้วยกันทั้งหมดอยู่6คู่ได้แก่59 14 28 47 60แล้วก็31ครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ4ตัวที่จับคู่มีโอกาสถูก1 4 57เลขจับคู่ครับ591428476031ครับ เราไม่ต้องเก่งเลขกันเยอะครับต้องบอกว่าสามารถเสียงได้ในงดวันที่1กรกฎาคมและ16กรกฎาคมครับอย่างที่บอกการพนันอาจจะไม่ใช่เป็นคําตอบของคุณว่าจะทําให้คุณร่ารวยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าเสียงเยอะครับเล่นเพียงหอมปากหอมคอก็หวังว่าท่านที่ดูคลิปนี้จะชื่นชอบครับแล้วก็ถ้าท่านถูกใจหรือท่านมีโชคนะจากคลิปของผมก็ฝากกดดาวน์นะครับมอบด้ายกับผมเท่านี้เป็นสิริมงคลภูมิใจครับอยากดูดวงกับผมหลังจบคลิปนี้โทร1 9 0 0 1 1 1 2 3 0นยครับย้หนานะ1 เก1 1 1ู1 1 0ยทรหาผมได้เลยตอนนี้หลังจบคลิปนี้วันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ